สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ชาวโตเกียวมิวสิกนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีงานอยู่ที่อำเภอจักราชนะครับเดี๋ยวเอาประตูลงกัน
คอปเตอร์ให้ออกมาอยู่คอปเตอร์ให้ออกมาอยู่
ธรรมดาเนี่ย อ <laughs> อกมาตัวหน่อย
คอปเตอร์ออก
สิพาไปเบิ้งรถพี่น้อง จะพาไปรีวิวรถ รถเพลง รถค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกพี่น้องเป็นยังไงบอสเหมารถตู้หมดเลยบ่ธรรมดาเด้ คุณแล้วรถไฟแดงคุณเด้อ สวัสดีครับครับผมอุ้ย วี ไอ พี มากเลยนะครับรถค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของเรา ครับพี่น้องที่หรูแท้ ครับพี่น้อง หรูแห้งหมดแล้วครับเบิ้ง รถใหม่เลยใช่ไหมครับเนี่ยป้าป๋า
แมนก็เป็นสีแดง
พี่น้อง
ไฟแดงเราติดถึงตำรวจจับอยู่หมู่ใด
หรูแห้ง ใครก็ดีแต่ เดี๋ยวไปเบิ้งคอปเตอร์ก็ไม่ได้เกิดรถเป็นคอปเตอร์มาแล้วเร็ว โอ้ยนะครับ เดี๋ยวเปิดเปิดด่านได้ปะครับพ่อ
ศิลปินเบอร์หนึ่งเนาะนี่เนาะ
อย่าลืมชุดเด้อ
นี่แน่เตรียมให้แล้วนั่น
นี่เลยครับ
อ่ะคอปเตอร์คอปเตอร์
คอปเตอร์มาให้พี่คอปเตอร์
เอาเอามาพี่
นี่จะเข้าไปเลยเนาะ
เอาขาดไปกันเลย
ได้ครับได้ได้เพราะว่ามัน
เออเขาเขาไปขาดเลย
มันก็ได้ติดแนวหอยมัน
ได้ได้
รถมันหน่อยเดี๋ยว
เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณมากครับพี่แนท
สวัสดีค่ะ
เอาไปประตูก็เลื่อนตัวเองมันลงถึง
มันหลงเทียบมาแล้ว เจ้าเก็บเด้อไปดีๆแล้วกุญแจน่ะคุณครูที่โอ้เดี๋ยวกินเรื่องอีกละ
ได้ครับ เอาหลัง ได้ครับได้
เอาลูกมา
ไปคอปเตอร์เข้าไปข้างในครับ
ไปไปเข้าไปก่อนลูกไป นี่มาผู้จัดการส่วนตัวเนาะ
บัส เราดูแห้งรถเพลงรถค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของเรา เอาไปข้างในเลยคอปเตอร์
เออหาที่ หาที่เลยลูก
คอปเตอร์รุ่นเหรียญเลยสบายพี่น้องมาเนี่ย
อืมอ่ะอ่ะคน
ขอบคุณพี่แนนมากเลยนะครับ
ค่ะไปค่ะเดินทางปลอดภัยลูกโอ้ยดูกันเลยเนาะเออ
ครับ
บ๊ายบายจ้ะ
มีแค่คอปเตอร์แอดมินแล้วก็คุณชินจังเพราะว่า
เอาวางไว้
ซีเกมก็ไปงาน น้องเพ่งกับสิมาลานญี่ปุ่นบอสบิ๊กท้ายรายการกับสิมาลานญี่ปุ่น พี่ก้องวายุสิทธิ์จากงานมุกดาหาร แค่ไปเจอกันอยู่จักราชเลยสรุปรถคันนี้วันนี้มีแค่สามคน นะครับพี่น้อง
ทีนังดีดีทุกคู่ทางหลังนี่นอนได้เลยดิ
โอเคพร้อมนะครับออกเดินทางนะครับ
เนียน พร้อมครับขอบคุณมากเลยครับไปเดินทางปลอดภัยครับบ๊ายบายพี่น้องเจอกันอำเภอจักราชเด้อมาแรง
เรียกแม่ทอนก็ได้นะ
ได้ครับ
บ๊ายบายคอปเตอร์
บ๊ายบายฝากติดตามช่องครูชินจังนะครับ
โอ้ยโตเกียวไม่สีเออ ถึงแล้วถึงแล้ว ข้าตาดีใจรถ